นับเวลาถอยหลัง ห้า วัน สวิตช์สอง วางจำหน่ายประเทศไทยยังไร้วี่แววให้เสียตังค์ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวการซื้อ Nintendo Switch สอง ในบ้านเรากันหน่อยนะครับ ที่ตอนนี้ยังไร้วี่แววเลยนะครับ ยังไม่มีรูปแบบของการที่จะทำให้เหล่าเกมเมอร์ให้ จะเสียสตังค์ยังไงเลยนะครับ แต่สำหรับในประเทศในย่าน Southeast ของเรานะครับ อย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์นั้น ก็เริ่มที่จะดำเนินการกันแล้วนะครับ กับการให้เปิด Pre-order กันก่อนแล้วนะครับ กับตัวการวางมัดจำกันก่อนนะครับ ยังไม่ได้จ่ายเป็นตัวราคาเต็มแต่อย่างใด แต่เป็นเพียงแค่การมัดจำนะครับ ซึ่งร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ในประเทศฟิลิปปินส์ก็จะเปิดให้ทำการ Pre-order กับตัวสินค้าตัวนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งตัวค่ามัดจำนั้นก็อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ เปโซ เปโซฟิลิปปินส์นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่สักประมาณสัก สามพัน บาทได้นะ ผมประเมินประเมินไว้นะครับ ซึ่งไอตัวขั้นตอนตัวนี้แหละ มันอาจจะกลายเป็นขั้นตอนที่ทางฝั่งประเทศไทย อาจจะเป็นการเปิดให้ Pre-order ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ จัดการนะครับในเรื่องของตัวสต็อกสินค้าได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับกับการเปิด Pre-order เพราะตอนที่ผมเช็คนะครับกับข้อมูลกับร้านรวงต่างๆที่เปิด Pre-order ตัว Nintendo Switch สอง ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับกับวันนี้นะครับก็คือวันที่ หนึ่ง มิถุนายนก็ยังคงสามารถ กด Pre-order กันได้แบบสบายปลอนะครับยังไม่ได้มีการปิดรับ Pre-order แต่อย่างใด มันก็อาจจะกลายเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าจำนวนของตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง นั้นน่าจะมีจำนวนให้กับประเทศเหล่านี้ในปริมาณที่มากเพียงพอนะครับ ซึ่งผมก็หวังเอาไว้นะครับว่าเหล่าพี่น้องเกมเมอร์ในประเทศไทยของเราเองก็คงจะสามารถกด Pre-order ได้อย่างแบบสบายๆ ไม่ต้องไปแย่งกันนะครับ ไม่ใช่มาเปิด Pre-order ปุ๊บ ห้า นาทีหมดแล้ว หนึ่ง นาทีหมดแล้วนะครับ เว็บไซต์ล่มแล้วอะไรแบบนี้นะครับ คงจะไม่ใช่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนั้นนะ ผมคาดเอาไว้นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นในทางฝั่งประเทศฟิลิปปินส์เองนะครับ ก็ยังกดกันได้แบบชิลๆนะครับ ดังนั้นก็จะอาจจะทำให้พี่น้องเกมเมอร์ในบ้านเรานั้น ก็คงจะใจชื้นนิดหนึ่งว่าจำนวนปริมาณของตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ที่จะ วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ก็คงจะมีจำนวนปริมาณที่มากเพียงพอสำหรับพี่น้องเกมเมอร์ในประเทศไทยของเราได้เหมือนกับในทางฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ไหมนะครับ ก็ต้องรอดูกันกับวันที่ประเทศไทยเปิดทำการ Pre-order หรือไม่เปิดเลยนะครับ แล้วก็ให้ไปโซโล่กันในวันที่ ยี่สิบหก เลยไหมนะครับ ก็ลองรอดูกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาทักทายนับถอยหลัง ห้า วันกันประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ